คุณผู้ชมนี่ครับโอ้โหเป็นไงเพชรสามร้อยเม็ดครับคุณผู้ชมโอ้โห เป็นไงล่ะครับพร้อมกับกล่องปืนอีกเพียบครับคุณผู้ชม หากท่านกำลังมองหาเว็บขาย ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรไกหน้าเชล บัตรเติมเกมออนไลน์ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม ฮัลโหลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ มาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วครับท่านผู้ชม เย่ นี่อยู่กับตัวไก่ของผมนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็คืออย่างที่บอกไปว่าผมจะมาแจกนะครับท่านผู้ชมก็คือ จะเป็นการแจกนะครับในกิจกรรมนี้นะครับท่านผู้ชมก็คือกิจกรรมนี้ครับศาลเจ้านะครับอันนี้ศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์พิชิตไอเทมนะครับท่านผู้ชมก็คือเหมือนกับว่า ผมจะมาซื้อของในนี้แจกนะท่านผู้ชมก็คือมันจะอย่างที่ทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่าที่ส่งได้ก็จะมีนี่ครับ ก็จะมีตั๋วปืนนะครับ แล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อนะที่ว่าสามารถส่งได้ส่งให้เพื่อนได้นะครับนี่ครับมันหนึ่ง เดี๋ยวขอแคปหน้าจอก่อนครับท่านผู้ชม นี่ครับอ่าประมาณนั้นต้องแคปหน้าจอมานี้เหรอ ไม่เป็นไรครับผมขอแคปหน้าจอก่อน จังหวะนี้นะครับก็คือสามารถส่งได้เนี่ยมีทั้งนี่ นี่ก็ส่งให้เพื่อนได้ครับท่านผู้ชม ขอแคปหน้าจอไว้หน่อยผมจะไว้ทำปกคลิปนะครับท่านผู้ชม ก็คือมันจะมีเนี่ยไอ้สองอย่างนี้แล้วก็จะมีบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับแล้วก็มีตั๋วปืนนะครับท่านผู้ชมก็คือแบบว่าสามารถเลือกได้หนึ่งอย่างตัวนี้ผมได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาถามว่าเอ้ยพี่จะแจกยังไงครับก็คือเหตุผลที่พี่แจกคือเดี๋ยวพี่เติมเพชรนะครับมาแจกนะครับท่านผู้ชมเติมเพชรให้ตัวเองนี่ครับนี่ airdrop สิบบาทท่านผู้ชม คือสามร้อยเพชรแล้วพี่ก็เติมเงินอีกยี่สิบบาทครับพี่ก็เท่ากับว่าพี่จะเติมประมาณสามสิบบาทพี่สามารถแจกให้ทุกคนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อ หรือว่าจะเป็นแบบว่านี่ครับ ถ้าไม่ใช่บัตรเปลี่ยนชื่อก็ต้องเป็นตั๋วปืนหรือไม่ก็ตั๋ว diamond นะครับท่านผู้ชม หรือไม่ก็ตั๋วอีโวนะครับในนี้มันจะมีนะครับคือพี่ยังไม่รีอีกสองครั้งพี่จะรอดูก่อนว่าคนที่อยากได้เลือกอะไรนะครับระหว่างแบบเป็นชื่อตั๋วอีโวหรือว่าตั๋วปืนหรือว่าตั๋วเพชรนะครับคือพี่จะแจกให้นะครับเดี๋ยวพี่ขอไปเติม ไอ ดี นี้ก่อน ตอนนี้พี่ก็เข้าเว็บขั้นเทพอยู่ในคอมนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวพี่เติมบัตรก่อนยี่สิบบาทเลยเดี๋ยวพี่จะมาซื้อนะครับซื้อเป็นไอ้นี่นะครับเอ่อ airdrop สิบบาทนะเพื่อที่จะเอาเพชรนะครับมาแจกทุกคนนะครับคุณผู้ชมคือเอาเงินแหละมาแจกนะครับ ครับหนึ่งกล่องจดหมาย โอเคตืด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  คัดลอก โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเข้า ไอ ดี ผมก่อน ไอ ดี ผมคือ หนึ่งห้า สี่เก้า หนึ่งสามสอง สอง แปดศูนย์สามอันนี้เป็นตัวไก่นะครับไม่ต้อง add มานะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวไก่จริงๆคือพี่เอาไว้แบบว่าสำหรับไอ้นี่เฉยๆครับพี่เอาไว้แบบทำคลิปทำอะไรอย่างเงี้ยเผื่ออย่างเงี้ยพี่ก็หา airdrop สิบบาทนะมาทำคลิปทำอะไรเรียบร้อยพี่เติมเขาละ โอเคคุณผู้ชมนี่ได้โจเซฟด้วยโอ้โห ผมได้โจเซฟนะคุณผู้ชม เรียบร้อยครับมีเจ็ดสิบสองเพชรนะเดี๋ยวผมก็จะไปซื้อนี่นะครับนี่ airdrop สิบบาทจัดไป นี่ครับคุณผู้ชมผมก็ซื้อมาเรียบร้อยผมก็ได้ airdrop สิบบาทมาแล้วคุณผู้ชมนี่ครับโอ้โหเป็นไงเพชรสามร้อยเม็ดครับคุณผู้ชมโอ้โห เป็นไงล่ะครับพร้อมกับกล่องปืนอีกเพียบครับคุณผู้ชมนี่เห็นว่ามีเพชรสามร้อยเจ็ดสิบเม็ดแล้วนะครับคุณผู้ชมผมก็สามารถแจกได้แล้วเห็นปะทีนี้ครับกติกาก็คือเม้น ยู ไอ ดี ครับแล้วบอกสิ่งที่ตัวเองอยากได้ครับในนี้นะครับ มันจะมีทั้งหมดสี่อย่างนะครับก็จะมีแบบว่า อย่างที่เห็นก็คือมีตั๋วปืนมีบัตรเปลี่ยนชื่อมี ตั๋ว diamond นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ ตั๋วอีโวคือท่านผู้ชมอยากได้อะไรเม้น ยู ไอ ดี แล้วบอกว่าอยากได้อะไรนะครับหลังจากนั้นบอกเหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับท่านผู้ชมนั่นแหละคือเหตุผลไกลโดนใจก็คือพี่จะให้นะครับเอาอะไรก็ได้น้องไม่จำเป็นต้องเอาความจริงครับน้องพูดอะไรก็ได้คือเม้นอะไรก็ได้ที่น้องอยากเม้นนะครับพี่ก็จะเลือกนะครับพี่จะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับพี่ก็ดูเม้นที่ถูกใจนะครับแล้วพี่ก็จะให้นะเหมือนเที่ยวก่อนนะครับแต่ขอบอกก่อนว่าเที่ยวก่อนนะครับคือที่พี่แจกไปอ่ะ มันไม่กลับมาเม้นให้พี่เลยคือแบบโอ้โหแบบเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ดูเลยคอมเมนต์เนี่ย คือแบบพี่อุตส่าห์แจกให้แล้วมันไม่เม้นแบบเครดิตเครดิตคือหายไปเลยอุตส่าห์แจกแบบ เพื่อ <laughs> อุตส่าห์ให้นะครับคุณผู้ชมแบบเสียใจมากครับคุณผู้ชม พี่อุตส่าห์เอาให้นะโหแบบไม่เม้นขอบคุณอะไรสักคำเลยครับคุณผู้ชมก็เอาเป็นว่าไม่เป็นไร เราก็มาสุ่มปืนกันหน่อยครับคุณผู้ชมนะครับในคลิปแจกครั้งนี้ครับก็เปิดไปครับคุณผู้ชมนี่ห้ากล่องไปเลยนี่ครับรหัสไก่ครับจะออกไหม เอ เค ไม่ออกครับฟาร์มาสล่ะ นี่ครับ ไม่มีถาวรนะไม่เป็นไร จัดไปอีกห้ากล่องถาวรก็ไม่ออกอีก สองไฟแล้วจังหวะนี้อือไม่มีอะไรถาวรเลยคุณผู้ชม เสียใจ แต่ไม่เป็นไรครับตัวนี้ก็คือแบบว่านี่ได้ชุดครับคือเป็นตัวไก่สายฟรีพี่เลยนะครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าตัวนี้สายฟรีจริงๆคือหลักๆพี่เก็บแต่ของฟรีตัวเนี้ย คือแบบไม่ค่อยได้เล่นนะเป็นตัวไก่ที่แบบว่าเอามาเล่นแบบเก็บของฟรีโอ้บัตรเป็นชื่อสองใบ <laughs> โอ้เยอะมากครับคุณผู้ชมของผมเยอะจริงๆตัวนี้ เพราะเป็นรหัสที่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับก็เลยว่ามีของเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าเก็บเก็บไว้นะครับคุณผู้ชม ชุดนี้ได้ไปยังเนี่ย ได้ไปยังไม่รู้คุณผู้ชมเหอะไม่สน เมื่อกี้มันเห็นมีตัวอะไรอยู่ หืม ท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมเห็นผมว่าเห็นตัวอะไรนะ ผมว่าผมมีตัวเนี่ยผมมีตัวสามใบ เวลาคงเหลือวันที่ สามสิบเดือนหก อย่าบอกหมดเขตไปแล้วเลยใช้ไม่ได้โอ้โหเซ็งครับผู้ชม เซ็งเลยครับ ตั๋วใช้ไม่ได้คุณผู้ชมเอ๋ย ตั๋วสุ่มปืนเฉยก็เอาเป็นว่านะครับผมก็เหลืออยู่สามร้อยเจ็ดสิบสองเพชรนะครับผู้ชมก็วันนี้มีอะไรมากมายไหมเนี่ยโอ้โหมีชุดมีอะไร มีหมามีอะไรครับผู้ชมไม่ซื้อผู้ชม ผมเก็บไว้แจกท่านผู้ชมอย่างเดียวนะครับผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับก็คืออย่างที่บอกครับกติกาก็คือเม้น ยู ไอ ดี นะครับแล้วก็บอกว่าอยากได้อะไรนะในสี่อย่างนี้นะครับแล้วก็ บอกว่าอยากได้เพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมก็ เดี๋ยวผมจะได้ว่าแจกให้นะครับท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมอยากได้อะไรอยากได้เพราะอะไรนะครับส่วนถ้าเกิดผมสุ่มไปแล้วมันไปตกที่เนี่ยสถานหลังจากเนี้ยไปตกที่หนึ่งเพชรผมก็อาจจะแจกสองคนนะครับก็คือง่ายว่า ตอนนี้คือมีคนได้แน่นอนหนึ่งคนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันแบบว่าพอแจกไปแล้วผมสุ่มอีกครั้งเนี่ยมันไปตกที่หนึ่งเพชรหรือยังไงอ่ะผมอาจจะแจกอีกคนนึงก็ได้นะครับคุณผู้ชมก็อาจจะมีคนได้สองคนหรือคนเดียวก็ได้เดี๋ยวจะไปดูกันในคลิปหน้านะครับคือถ้าเกิดแจกว่าใครได้อะไรยังไงผมจะบอกในคลิปหน้านะก็เอาเป็นว่าท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมเม้น ยู ไอ ดี พร้อมบอกด้วยนะครับว่าอยากได้เพราะอะไรนะครับและอยากได้อันไหนผมจะได้แจกให้ถูกนะครับท่านผู้ชมก็เอาเป็นว่าคลิปนี้จบไปแต่เพียงเท่านี้ครับถามว่าพี่ครับแล้วพี่จะมาแจกอีกไหมครับพี่บอกเลยว่ามีอีกแน่นอน <laughs> เพราะว่าพี่มีทั้งหมดหกรหัสครับเดี๋ยวพี่ไปเอารหัสไก่หา airdrop ถูกๆนะครับแล้วก็มาซื้อของแจกอีกครับท่านผู้ชม <laughs> ดีป่ะคือแบบอย่าพี่แจกให้หมดเลยตัวนี้นี่ขนาดรหัสไก่ครับไก่แต่มีโพลิ่งครับท่านผู้ชมไก่เกินไก่มีโพลิ่งบอกเลยว่าเป็นตัวสายฟรีที่แบบว่าเก็บอะไรหลายอย่างคุณผู้ชมไม่ค่อยได้เล่นเลยตัวนี้หลักๆจะเก็บแต่ของฟรีนะเป็นสายฟรีจริงๆครับเป็นไงแต่นี้ไม่ได้ทำกิจกรรมนะครับคุณผู้ชมก็ตามนั้นนะครับไปแล้วบ๊ายบาย